นี่พี่น้อง มื้อหนึ่งมาฮอดแล้วก็ไปห้างฟิวเจอร์ปาร์ค ไปเลาะ ไปหาซุย เข้าไปในหั้นก็ไปซุยก๋วยเตี๋ยวคือเก่าพี่น้อง บ่ม่มก๋วยเตี๋ยวคือเก่า พร้อมจวดจ๊าดฟาดบึ้มแล้วเด้อพี่น้อง แลงนี้ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา อิหยังจนปานนี้หัวกะกางบ่
ฮะ
จนค่ำปานนี้หัวกะกางอะ
คนกลางเต็นท์บ่อยู่
หาหื้อย้าย
ตัวจริงเขาบ่อยู่
ง่าย
ก็เลยสั่งย้ายพวกเขาไปกลางฝั่งพุ่นผมเต็นท์ฝั่งนี้
ลาบ่
ตัวจริงเขาบ่ทัน
ผมบ่เรียนเนี่ย
คุณแม่ไปกลางคุณแม่พูดไหมกลางมาไกลๆเลยดิ
เพราะว่าละรถลังมัน
จะไปรถบัส
ผู้ใดกาง
คันเขียวมันอยู่หั่น ดูนี่ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
เออได้อยู่ได้อยู่
รถลังคันอันของน้อง
ผู้มันเคยเฮ็ดไปไสซั้นน่ะ
เอาไปซื้อของ
ผู้เฮ็ดไปธุระไป
เวลาซื้อของ
อ๋อ
เราไปซื้อโทรศัพท์มา
ว่าอยู่คือค่ำแล้วคือหัวกะกางหั้นน่ะ
ยายนั่นแหละ
ไม่แต่ยางบอก
แต่ว่า
โอ้ ว่าสิไปหากินข้าว ก็กินก๋วยเตี๋ยวบ่มุมก๋วยเตี๋ยวคือเก่า จักสิกินอิหยัง ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้วยละ70พู้น
โอป้าด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยว อั่น อิหยังล่ะ ก๋วยเตี๋ยว อั่น คล้ายคล้ายก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละ ในห้างเนาะ
ในอูในห่างรอไม่ได้ตามสั่งอยู่
อุตส่าห์ว่าเบียร์นำงานยังไปพ้อก๋วยเตี๋ยวอยู่คือเก่าอยู่
มันกับบ่หมุมมันไม่รู้จะกินหยังเนาะ
เออจักสิกินอิหยังแหม อยากจ้ำป่นจ้ำแจ่วก็บ่มีขายเดะอยู่ในห้างก็ดาย ว่าคือมาฮอดตะวันพู้นว่ามันกางแล้วบ่แล้ว
เขาบอยู่เขาโทรมาบอกว่าหัน
เขาบ่อยู่เขาโทรมาบอกตอน4 โมงนี่แหละ
ว่าคันฮู้สิกันบอก
ก็บ่บอก ก็บอกไว้ตั่วคันบ่อยู่ก็เราก็สิได้เฮ็ด
น่าจะคิดว่ามันสิ
เออ
เนี่ยก็มีรถไฟฟ้า
เพราะว่าปกติเรากลางหลังเดียวเราก็เอาแป๊บเดียว
ไคอยู่ดอกหลังเวทีมันกว้างอยู่
เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้
ขนของกันเบิดไปล่ะ
ขนาดว่าคันกลางยังไก่แห้งไงหลีอยู่หลังๆผมเกือบเป็นหอดรถบัส
เพราะว่าอันนั้นมัน อยู่ไกลรถลัง
นั่นล่ะผู้เฮ็ดใหม่ก็สิบ่รู้คือผู้เก่าเดะ จักสิอ้อมผ้าไปจั่งใด จักสิลังใดไว้ไส เราต้องบอก
แล้วยัง
ต้องเบิ่งนำหั้นล่ะ
นี่อย่างในกลางจังไหนนี่ไปจังไหนแล้วถามอยู่
จังไดเป็นจังไดเขาก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เออเดี๋ยวนี้
เนาะ
เออ
ซอยสองคน
ผู้จัดการคนใหม่บ่นี่ ใหม่จักมื้อ ใหม่มื้อหนึ่งติ
ไม่มือเดียว
อื่นเขาก็มาคือเก่า
อ่ะเข้าไปใส่นี่
ไปซื้อโทรศัพท์
บ่รู้เขาว่าไปธุระละมาบ่ทันเขาว่า อะไร
มีธุระก็บอก ตะเวนเราก็สิได้หาคนกลางทัน
แม่เนาะ จากบ่ายโมงบ่ายสองก็ทันอยู่
เอาบอกจ้อๆ ผู้จัดการก็ได้
เพราะว่าเขาก็ตื่นสวยเพราะว่าอัน
สงสัยผู้จัดการยาเบิดเดะนี่
เพราะว่าหนูก็เฮ็ดหลังเดียวมันบ่ก็ได้4 โมงคือสิทันแต่ของเจ้าของอะนะ
เออ คอยเฮ็ดทันอยู่ดอก
งานอยู่ซอยกัน
นี่อันเดียวอื่นอีกบ่ ผ้ายองผ้ายาง
กลับมาแล้ว
มา
เอาเหรอ
ช่วย พี่เจนนี่
ก็ไปแต่งหน้าก็คงสิบ่ทัน 4:30หรอก
ช่วย เสริมพ่อพี่บอมยาแล้วก็
ลากี่วัน
เรียน
อันนี้เดี๋ยวปิด
ที่ 23ที่
แม่
ภูเขียว
โอเค
มาล้างเสร็จแล้ว
เปิดผ้าม่านกั้งบัดนี้ ไฟขึ้น
ลุงอันมันอันตั้ง
เมื่อยติบัดนี้
ก็สิเน็ตนะ
เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่ แต่งตะเวนแท้
ฮะ
ร้อนร้อนไฟติดก่อนจั่งแต่ง
พอดีเลยเห็นนี่แล้วก็เลยแต่ง
ไฟบ่ทันได้ ปั่นอยู่ อู้ย สอนสะอั่นโบเพิ่นเนาะ มัน ย้ายเรือนใหม่พี่น้อง ผู้จัดการคนใหม่เขาไปกางให้อยู่ไกลไกลพู้นเพิ่นย้านเพิ่นแล่นบ่ทัน ตั้งแต่อยู่มอกับบันไดก็ยังบ่ทันอยู่ห่าลางเพลง เออเปิดขึ้นจั่งซั้นแล้วมันจั่งเย็น
แต่ระวังนะคะ
เออ คนของคนหยังมา
อะไรลูกเนาะ
ช่วยกันคราวเดียวเท่านั้นล่ะพี่
ยังสีแดง
เนี่ยเอาของไปไว้พู้นเบิดแล้วแม่นบ่
<laughs> มันอยู่หันคัดเขียวนั่นอยู่ใกล้ๆ
อ๋อ ใครอยู่อั่นคันบอกค่ำกว่านี้แม่นบ่ทัน ผู้จัดการก็คิดว่าสิไปก็คิดว่าสิกลับมาทันแหละพี่น้องเบิ่งทรงคือสิบ่ทันก็เลยฟ้าว โทรมาบอกว่ากลับมาบ่ทันเบิ่งทรง โอ้ มาดาม ป๊า
มาดามกำมารอค่ะ
ดมาดามบอยพี่น้องอาทิตย์บอยบ่ได้พ้อโดนแล้วเพิ่นล่ะเพิ่นว้าดคือสวยแท้
หาตั้งกล้องบ่อยเห็ หาตั้ง
ขาตะกล้องลืม
เรื่องไป
อยู่ระยองพู้นแหล้ว
โอ้ยคุกไงน่ะนะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
คุกไก่
บ่ได้ซื้อให้ใหม่ติ
คุกเออคุกไก่ต้องซื้อให้ใหม่เด้บอยซื้อมา
ซื้อมาจักบาท
อันละ25 บาท
25สิไปซื้อไสน้อบัดนี้
ซื้อมาแต่อันละ25
อันละ25 บาทจะได้สิมีเงิน25ให้คืนเนาะบัดทีนี้
30 บาทซื้อจากห้างไสบุเขาเจ้าสั่ง
ลมซาได้บ่นี่ ซาได้ไปนี่
เดี๋ยวจังซา
โอ้คือบ่ได้ซาจักเที่ย พี่น้องก็เริ่มหุนหวยแล้วบ่ซาจักเที่ยนี่
ยังไปซาอยู่ในรอบกันยังไงคนเพื่อ้น
โอ สิมาอยากอายอิหยังคนหลายปานนี้เนาะจักสิอายไผก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อน
ไปเอาเลขเดี๋ยวสิหาให้ดอก ถ้าบ่เห็นก็สิเอาให้ไปซื้อถ้าบ่เห็นก็สิให้ไปซื้อใหม่
ถ้าซื้อไม่เอาอันใหญ่กว่าเก่าเด้
แล้วแต่สิซื้อเอาให้ไปแล้ว20 บาทงบ20 บาท มันกำลังจัดของพี่น้องเพิ่นจัดของก่อน แต่งหน้าแต่งตา ใกล้สิไปเข้าเฝ้าพระอินทร์จักหน่อยก่อนพี่น้องคือเป็นหงอยๆจั่งใดบุเป็นล้าๆงานกรุงเทพมันฟ้าวมันฟั่งเนาะ จ้า เป็นเมื่อยๆเป็นล้าๆพักผ่อนบ่เต็มที่นำเนาะ
ไหวอยู่บ่พ่อ คือว่าเต้นหอบได้กันจ้า
สิเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่แม่จัก เข้าเฝ้าพระอินทร์จักหน่อยอยู่
ห้า
อยากนอน มาฮอด2 โมงได้นอน10 โมงกว่ามาหาหม้องพักซั่วสิหาหม้องได้
หอดไว้
เอาเลิกแล้วก็มาเลยเนาะ เลิกแล้วบ่ได้ล้างหน้าบ่ได้อาบน้ำก็พากันมาเลย ย้านนั่นพากันนั่นหลับ คันสิท่าอันนั้นอันนี้ก็สิง่วยก็สิอยากนอนเดะบัดนี้ ก็เลยต้องฟ้าวมาฮอดแฮ่งฟ้าวแฮ่งบ่ได้นอนบัดนี้ ก็เลยสิเข้าเฝ้าพระอินทร์จักคราว ป๊าด กลับมาคืออยู่วัดแท้ โพดแท้
ในก็แสง
อืม
เบิดหลาย
เกเสียคือของอันน้อยเดียวเบิดเกือบพันเนอะ
อืม จั่งหาเอาใหม่ก็ได้ดอกพี่ หาไว้เพื่อกินเพื่อใช้นี่ล่ะ
บอ ยังเหลือเจละต่อย
บ่ทันได้ใช้หนี้ เออ หามาเพื่อนี่เพื่อหาเพื่อกินเพื่อใช้ สู้เท่านั้นล่ะพี่เอ้ย
แต่เราก็ได้ของดีมาใช้ไงเออช่ำๆเลย
เอ อ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ใกล้สิขออนุญาตเข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนจักหน่อย แล้วก็จั่งสิมาสู้ต่อนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ